ลอยกระทงมศวบันเทิงกลางกรุงโอเคครับ
ย้อนยุคสองพันห้าร้อย
ครับผม สองพัน
ย้อนไปไกลเลย
ครับผม โอเค ก็งานนี้นะครับก็คืองานลอยกระทงของมศวที่เป็นบันเทิงย้อนยุคเอ้ยไม่ใช่ บันเทิงกลางกรุงย้อนยุค สองพันห้าร้อย ครับผม ใช่ครับก็ก็ต้องต้องใส่แบบชุดที่ authentic กับยุคนั้นด้วยครับ ก็มีชุดไทยที่ผมกับเพื่อนๆได้ใส่กัน แล้วก็มีชุดไทยที่อาจารย์ได้ใส่ด้วยหรือแบบเอ่อพี่ๆนางแบบนายแบบที่ได้แบบโชว์บนเวทีด้วยครับ วันนี้มันแบบมันเป็นการที่รวมวัฒนธรรมของความเป็นไทยที่ชัดเจนที่สุดที่ผมได้ได้เห็นมาครับผม
ปกติลอยกระทงบ้างไหมคะ แต่ละปี
ช่วงที่ผ่านมา ผมเป็นห่วงเอ่อสิ่งแวดล้อมนิดนึงอะครับผมก็เลยไม่ได้คือตอนนั้นนะครับผมไม่ได้research หรือไม่ได้รู้เรื่องการแบบดูแลสิ่งแวดล้อมในในเรื่องของแบบการลอยกระทงอะครับผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้ทำปีที่แล้ว แต่ปีนี้เขามีวิธีการควบคุมสิ่งเนี้ยครับคุมเอ่อเอ่อดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยการแบบลอยกระทงออนไลน์ หรือว่าการทำกระทงสิ่งนี้ขึ้นมาครับเขาก็จะใช้ material ที่มันสลายในน้ำได้ครับผม
ดังนั้นปีนี้เจอที่เจอทิกเกอร์ที่มศวแน่นอนไม่พลาด
เฮ้ย อาจจะเป็นตัว secret นะครับ ต้องแบบ ต้องจับตามองดูครับผม <laughs> เพราะคนเยอะแน่นอนครับ ปีนี้ ปีที่แล้วมีประมาณประมาณ หกพันห้าร้อย คนนะครับ เยอะมากเกือบเป็นหมื่นนะครับ ปีนี้ผมคาดหวังว่าน่าจะยิ่งกว่านั้นอีกนะครับ ยิ่งเราอยู่ใจกลางเมืองมันก็คงเยอะมากๆครับผม
ตอนนี้ผลงานมีอะไรบ้างอัปเดตหน่อย
ครับ ช่วงนี้อ่าช่วงนี้กำลังจะปล่อยเพลงครับ จะปล่อยซิงเกิลนะครับ ตอนนี้ก็มีเหมือนช่วงที่ผ่านมาผมอยู่ในขั้นตอนทำเพลงนะครับ แล้วผมทำเองเกือบทุก process ครับ อยู่ในทุกขั้นตอนนะครับผม แล้วก็ตั้งใจทำมันมาก ๆ และอาจจะหายไปนานนิดนึง แต่ว่าช่วงนี้ก็ได้เริ่มปล่อย teaser ปล่อย visual บางอย่างที่คนดูจะได้เห็นว่ามันจะเป็น feeling ประมาณไหนแล้วครับผมก็ติดตามรอดูนะครับว่าเดี๋ยวอีกไม่นานนี้จะได้ฟังเพลงของผมแล้วครับ
มีอะไรเป็นจุดขายของอัลบั้มนี้
ครับ
จุดเด่นของอัลบั้มนี้
จุดเด่นของอัลบั้มนี้อะครับ มันเหมือนเป็นหน้าต่างมองเข้ามาในโลกของทิกเกอร์ครับผม เหมือนเราเราได้เห็นผมเอ่อทุกคนทุกทุกคนจะได้เห็นผมในอีก
ตัวตนของทิกเกอร์มากขึ้น
ใช่ตัวตนของผมที่ที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ เพราะว่าผมได้ใส่ตัวตนของผมเข้าไปผ่านเสียงเพลงด้วยครับผมและเรื่องของคอนเซปต์บางบางบางอย่าง ผมก็input จากประสบการณ์ชีวิตผมหรือประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมาครับ ก็จะได้เห็นมุมของแบบได้ได้peek เข้ามาในสมองผมนิดนึงครับผม
พอเราได้ทำอะไรแบบนี้เต็มตัวมากขึ้น คุณพ่อมีแนะนำอะไรไหมจ๊ะ
คุณพ่อมีแนะนำอะไรไหมอะครับ คุณพ่อก็จะช่วยคอยแบบไกด์ผมอะครับ จริง ๆ ตอนนี้ผมอินกับการ production มากๆครับ เรื่องแบบเบื้องหลังใช่ไหมครับ แล้วพ่อก็เก่งในเรื่องนั้นมาก ๆ เขามีประสบการณ์เยอะมากครับ เขาเป็นที่ปรึกษาที่ดีที่สุดของผมอะครับ ในเรื่องของการเอ่อเรียนรู้การทำเพลง การ mixing การอะไรแบบเนี้ยครับ มัน detail มันเยอะมาก แล้วพ่อเป็นคนที่พ่อผมเป็นคนที่ explain ในวิธี เอ่ออธิบายในวิธีที่ผมเข้าใจง่ายครับผม
ส่วนคุณแม่ support ด้านไหนคะ
โอ้ support ในทุกด้านเลยครับ คือทั้งพ่อทั้งแม่ support ในทุกด้านเลยครับ สนับสนุน เขาจะสนับสนุนในทุกเรื่องที่สร้างความสุขให้กับผมนะครับ และการได้ทำงานในด้านนี้ การได้ทำเพลง การได้ร้องเพลง มันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมมีความสุขมากๆครับ แล้วพ่อแม่ก็คอยแบบ support ผมอยู่ตลอดครับผม
แล้วงานแสดงมีไหมคะ
งานแสดงเหรอครับ ตอนนี้อาจจะยัง
ยังใช่ไหมโฟกัสที่เพลงใช่ไหม
<laughs> อาจจะยังครับโฟกัสที่เพลงอยู่ครับ ผมอยากจะพัฒนาคุณภาพแล้วก็เอิ่มเออครับ อยากพัฒนาคุณภาพของการเป็นศิลปินของผมก่อน ก่อนที่จะก้าวออกไป explore อะไรใหม่ๆอะครับ ตอนนี้ผมยังยังไม่ถึงเป้าหมายของผมครับ มันมีอีกหลายอย่างที่ผมต้องพัฒนาในเรื่องของการเป็นศิลปิน ก่อนที่ผมจะรู้สึกมั่นใจที่จะทำการแสดงครับผม
แล้วก็เรียน
เรียนด้วยครับเรียนด้วยครับ
เรียนปีไหนแล้วเอ่ย
ปีสองครับผม
ค่ะที่นี่เนาะที่มศว
ครับ ที่มสวครับที่โพไซครับเป็นเด็กโพไซครับเด็ก cinema ครับผมก็ใช่ครับก็สนุกมากครับ ผมได้เรียนรู้เบื้องหลัง อันนี้เป็นอะไรที่ผมอินอยู่แล้วครับ ได้ได้อยู่กับเพื่อนๆที่อินในเรื่องเรื่องคล้ายๆที่ผมอินเหมือนกันนะครับ เรื่องแบบการทำการตัดต่อหรือการใช้กล้องเลนส์ detail ที่แบบอ่าถ้าพูดแบบคนกันเองนะครับ เป็น detail ที่เนิร์ดมากๆอะครับ <laughs> แต่ผมชอบมากครับผม
แบบ แบบนี้ทิกเกอร์เอาไอเดียไปใส่ใน เอ็ม วี ตัวเองบ้างไหมมีไอเดียไปเสนอพี่ๆเขาไหมคะ
อืมถ้าแบบโดยตรงก็อะผมนึกไม่ออกอะครับ แต่ว่าคือคือเวลามีประชุมมาครับ ผมก็สามารถพูดคุยกับพี่ๆได้ในภาษาที่เรา
พูดเข้าใจกันง่ายเออเห็นภาพชัดเลย
เข้าใจกันและกันพูดพูดเข้าใจกันได้จริงๆครับแบบ ผมจะพูดว่าแบบเฮ้ยแต่พี่แต่เฟรมประมาณเนี้ยถ้าเรา detail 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 ที่แบบคนที่ทำ production จะเข้าใจง่ายเข้าใจเร็ว ผมสามารถพูดออกไปได้แล้วพี่ๆเราผมกับพี่ๆในค่ายเราอยู่ในทีมเดียวกันนะครับ เราแบบเข้าใจสิ่งเดียวกันครับผม
โอเค
ฝากผลงาน
งั้นฝากผลงานจะได้ฟังเมื่อไหร่
ครับ ครับผมก็ยังไงก็ฝากงานลอยกระทงของมสวด้วยนะครับ การย้อนยุคครั้งนี้ไปถึงปี สองพันห้าร้อย เป็นการสัมผัสวัฒนธรรมของความเป็นไทยที่แบบดีมากๆครับ ใจกลางเมืองมันสะดวกสบายด้วย และคนจะเยอะแยะมากมาย อาจจะมีเพื่อนใหม่ อาจจะมีแบบ อาจจะได้จะได้เจอคนเยอะมากๆแน่นอนครับ แล้วก็อีกต่อไปก็ฝากเพลงของผมด้วยนะครับผมก็ยังจะไม่พูด detail ของเพลงแต่ว่าฝากด้วยครับ ติดตามได้ที่ช่องทางของ Genius underscore official ในโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มนะครับ แล้วก็ ไอ จี ของผม Tigger Terio and Tigger อชิระ ครับผม ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปนิดนึง
ทิกเกอร์มองพี่ค่ะหนึ่งสอง